แล้วเราก็ได้กลับมาที่เดิมของเรา ที่เรา
วันนี้คอนเทนต์นะครับ
วันนี้คอนเทนต์อาหารเหนือวันนี้กับแกล้ม
กับแก้มเหนือกับแก้มกับแก้มเขาจะแยกกับแก้มเหนือ
กับแกล้มเมียงกันเนาะ กับแกล้มเมียง
อันนี้เขาอยู่ที่ไหนเนี่ยออสโล
เราอยู่ออสโลเอส
ออสโลเอสเดอร์ ป่ะเดี๋ยวเขาไปแยกกับข้าวเมียงเดี๋ยวตอนแรกเขาต้องไปหาวัตถุดิบกันเนาะ วันนี้จะแยกอย่างมูฮูเตือนนะไปพอกันว่าจะได้อย่างห้องโอเคครับไป เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะแยกข้าวเมียงคลิปนี้อู้เมืองนะครับ
โอ้เมียงอย่างเดียวครับ
อู้เมืองบ่
บ่มีไทยครับ
มีไทยแน่นอนกับข้าวเมียงนะฮะ เดี๋ยวจะได้อย่างห้องเดี๋ยวไปดูกันเด้อติดตามด้วยฮะ อันนี้เขาได้จิ้นงัวอันนี้คือจิ้นงัว ส่วนอันนี้คือจิ้นแลม
แล้ว
แกะ นี่คือแกะ
ฉุนกะ
อันนี้ จิ้นแกะแปลกว่าจิ้นงัว
ติดเอ็นนี่ นี่จะอีนี่นี่ นี่ก็ได้
เนื้อจะได้เนื้อติดเอ็นอันนี้กะเนี่ยแกงอ่อมกับซา
ถ้าซาต้องเอาจิ้มแบบ จิ้มแบบนี้ อันนี้จิ้มงัวเหรอ
โหระพา
โหระพาเป็นไง ไม่ใช่สิ
Google
แค่พริกกับไอ้นี่
แตง
ตะไคร้
ตะไคร้ตะไคร้ วิสกี้
กับซูสามัญกับตัวนี้กินประจำ
ตัวนี้แหละ อันนี้เขาได้ เครื่องปรุงจื่อวีซบ
อันนี้โหนี่เราหวานทั้งนั้น
อันนี้ซื้อครัวเสร็จละกำลังจะเข้าบ้านวัตถุดิบเขาได้อย่างของวะ
กินงัว เล่นงัว มาก นิดหน่อย
โอเคเดี๋ยวไปพอแกว่าราคาทั้งหมดตัวไรนะเดี๋ยวเขาแยกอยากกินกันเนาะโอเค
ผักครับ
โอ้ไปเลย
กินเหล้าเข้าหน้าตา
<laughs> ตอนนี้เขามาถึงแล้วตอนนี้เขาจะมาพอว่าอะไรเงี้ยอย่างพอเนอะเดี๋ยวผมจะทายดูว่าเขาได้อย่างพอนะโอเค นี่ผมได้จิ้นมา จิ้นเนี่ย นี่ราคาเดี๋ยวก่อนเด้อกำนี่ราคานะ ทั้งหมด 376 โครน ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก ประมาณตรงนี้นี่ ประมาณ 1,300 1,400 อ่ะ เออ ประมาณเนี้ย
1,200 1,200ไป 1,300อ่ะประมาณ
อันนี้ได้อย่างของเนื้ออย่างนี้
อันนี้กินงัว
จิ้นงัว จิ้นแดงอย่างละเกิงโล
กินงัวติดมัน
อันนี้หมูหุ้งกิบเกิงโลก้าแล้วก็มีตับ
อันนี้เกิน มีมาก
ตับเกิงโล ลิ้นเส้นนั่น
ลิ้นอันนั้นน่ะหัวใจ
หัวใจหมดเนี้ย ประมาณ 1,300 1,400 ประมาณนะ เนื้อ อันนี้เนื้อจะทำซา กินได้กับหมูเด้อ <laughs>
ซากิ
นี่ผมได้บิลมาละ ทั้งหมดนี่110 122 โครนตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 400อ่ะ ตีว่า 400 มีผักอย่างของ มีผักชี ต้นหอม นี่ใบอะไรเหรอใบเหรอผักชีลาวเหรอ
ใบผักชีลาวเอ้ยผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่งบักกูด นี่ ของแท้ กินแกมซา แต่ว่าจิ้นไหนดูพอจิ้นแล้ว
อันนี้เอาเนี่ยซาจิน
ซาจิ้นอ่ะเดี๋ยวพอจิ้น อันนี้จิ้นที่นอร์เวย์นะ แดงมั้งหมูเนอะ
เสียอย่างเดียวผมมีเลือดนะเจ๊เลือดน้อยเดียว
ได้ก่อนเวลากินซาอีได้อยู่อะ
ได้อันเนี้ยได้อยู่
แต่เนื้อมันละเอียดกว่าเนื้อมันค่อยมีมันเนาะ
เนื้อผมมีมันเลยเนื้อแบบเนื้อจิ้มเลยอะ
เออ
ซาจิ้นสองคนจะอีกกระป๋อนนะใส่กินคอม
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเอามาเทศก่อนแกล้ำหมูจิ้นบ้านเขา
ล้ำกดสด
อืม
ตับคือแบบ
สดมากเลยตับอะ
สดมาก
สดบ่สดไม่รู้ผมลองอ่ะเดี๋ยวกันจ้ะสดมากเนี่ยก็หมกเอี้ยครึ่งโลถามว่าบ้านเฮามัน1,400ประมาณนี้ได้อยู่ได้อยู่เนาะพอ
บ้านเขาจิ้นโล500 400 500นะ
กินโลนะ
จิ้นโลจิ้นหัวนะจิ้นหัวจิ้นควายนะ
อืม อันนี้รวมกันแล้วอย่างละเกิงโลเกิงโลอ่ะเนี่ยอย่างมึงเนี่ยเกิงโลเกิงโลก็เกือบ3 โลแล้วนะแล้วก็เป็นพวกนี่ตัวพวกตับพวกลิ้นลิ้นนี่บ้านเฮาแปลง
ลิ้นนี่เดี๋ยวผมว่าลวกจิ้มที่ไอ้ลวกที่ต้มดีกว่า
ลวก ลวกเนาะลวกเนาะลวกจิ้ม
ต้มดีกว่าลวกมันง่ายแล้วก็เอาไปอบแล้วมันแข็ง
เออลวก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 
ลวกดีกว่า
ลวกลวกหม้อเนาะน้ำจิ้ม
บ่ลวกต้ม
เออต้มมันนะคือมันแบบ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวเนี้ยอย่างเงี้ย
โอ้หลายเมนูล่ำอันนี้ได้ประมาณ3 เมนูนะที่ซื้อมาเนี่ย เดี๋ยวคือพอลิ้นอยู่ไหนลิ้น นี่ลิ้น
คนแปลงซ่ากันเนี่ยกินบ่ได้ยังไง
<laughs> นี่ลิ้นจัดหม้อนี่ ถ้าบ้านเขากี่บาทบ่ฮู้
ลิ้นบ้านเฮาบ่แพงพี่ว่า
แบบแป้งแหละ ไม่เห็น
ประมาณสัก200-300นะ
อุ้ย ลิ้นด้วย
200-300บ้านเฮาก็ถือว่าแพงอยู่นะ
อ่ะส่วนน้ำพริกกำอันนี้น้ำพริกมาจากเมืองแปร่
น้ำพริกแกงอ่อม
อันนี้สูตรไหน
สูตรแต่
สูตรแปร่เอามาจากไทยอะไร
อันนี้น้ำพริกลาบ
แล้วพอมันจะล้ำบัดล้ำเด้อ <laughs> มันอยู่ในน้ำพริกเนี่ย
แปลกกับลำปางอ่ะ
ลำปางแหน
ของไข่จะล้ำกว่ากัน
คนแปะของคนซัวอยู่อ่ะ แต่บ่
กระซวกกอกับ
ซัวอ่ะ <laughs> อู้ม่วนบ่ได้เนาะ
โอ้โหนะ
คนแปะ
เขาส่วนใหญ่เขาคิดว่าแบบนั้น
<laughs> บอก
บอกแต่บอกว่า
คนเชียงใหม่ก็บ่เอาเจ้าคนลำปางบ่เอานะคนแปะบ่
ไม่ว่าลำปางเองก็เมืองนานกันจะอี้เหมือนกันแล้วนะเมืองนานกันที่แป้กันนะ
มึงน่านะ ซานี่เขากินคั่วแหละ
ซุปครับเอาควาดีกว่า
เขาบ่กล้ากินดิบเจอเนาะ
ตัวซุปครับ
เขาบ่ฮู้ว่ากินที่บ้านเขาเป็นจะได อันนี้ก็ หั่นเรียบร้อยละอันนี้จะไปแปลงจิ้มแกงอ่อม หมดเนี้ยเดี๋ยวลิ้นนี่เชฟบอสเปิดจะไป ต้มเนาะ
ตุ๋น
ตุ๋น
ต้มตุ๋น
กับน้ำพริกน้ำจิ้มเนี่ยเราเปิดจะย่างให้กินเนาะ แต่เดี๋ยวเราไปดู ซาก่อนมันจะเป็นจะได้เดี๋ยวมา กินกัน แวบ อันนี้เราก็ได้ ซา หน้าตาก็ประมาณนี้ ล้ำก็จ้ะ
เออผมเอาจอนมา จอน
โอ้มอปี้ก็รู้แล้ว
เอาตะเอีย
มีแต่ได้กินอันน่ะ
เท่าที่ฉันมี
โหนี่เป็นแม่น มันก็กินวัวนะ
อันนี้กินได้แต่จิ้นเครื่องในกินไม่ได้
ไม่รู้แหละ
อีกก็มวกคนนอนอีก
<laughs> ที่แต่เขาจะไปกินแฮมห้องก็ได้นะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนให้มันเฮาเซ็ตก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะออมขึ้นแล้วว่า
นี่ผมจะมาดูห้องกินข้าวที่ บ่ยาก โอ้มืดเปิดไฟไหนนี่ ฮึบ ทะดาน อันนี้ห้องกินข้าวนะครับ บรรยากาศยุโรปขนาด มาเข้ากับซากินสักหน่อย แต่เขาอยากเข้าอยู่เขากินตรงเนี้ยเขามุงเขาขี้เหล้า นี่เมนูอย่างครับ
แกงอ่อมกินครับโอ้ตายแล้ว
แกงอ่อมเจน
หนักลงไปตัวนี้
อันนี้มาคั่ว
มันต้องอันนี้กัน
ย้ำอีกครั้งนะครับโอ้ อันนี้คือจีนนอร์เวย์ บ่ใช่จีนบ้านเฮาเกตอะไรอย่างเขาบอกฮู้ แต่ว่าเป็นจีนบ้านเขา อันนี้เมนูอย่างครับ
ลิ้นหมูครับ
เอาต้ม
ลิ้นหมูต้มเดี๋ยวจะแงะน้ำจิ้ม
งัวไอ้งัว
ลิ้นงัวลิ้นงัวนี่โคนลิ้นนี่หม้อ สุดเด็ดอันนี้ไอ้อย่างแบบนี้ซี่โครงพุ่น
ตอนนี้เขาได้อย่างพอเลยเขาได้แกงอ่อม มีกำลังตุ๋น คือล้ำนี่เป็นวันเนาะ
จริงๆอันนี้สัก2 ชั่วโมงแต่ว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยไปเรื่อยๆ
โอ้น่ากินเงี้ย
เหมือนใส่หม้อเดียวไปได้มันหนัก
กับข้าวเมียง3อย่างละเหลือแฮมย่างกำลังเงี้ย
เดี๋ยวพาจิ้นครับ
พาจิ้นเนาะเดี๋ยว
พาจิ้นใส่มาแต่ง
ไปดูพาจิ้นใส่บะแตงกันเอานี่เดี๋ยวเขาดูเรื่องนี้หน้าตากับแกงอ่อมแกงอ่อมเมียงน้ำพริกลาบแป้
แกงอ่อมกับน้ำพริกกับแกงอ่อมกับ
น้ำพริกเนาะมันเหมือนกันไง
บ่คนละอย่างเลย
โอเคเดี๋ยวมาชิม
พาจิ้น ใส่แตงครับ
โอเคนะสีสันน่ากินนะชิมเลย
อ่ะชิม
ชิมกันนะ
เดี๋ยวผมถือกล้อง
ผมชิมกันเด้อ ปึ๊บนี่ดูเสื้อดูเสื้อดูเสื้อ
PKNook
ชิมกันนะ
ข้าวเนี่ยก่อน
ได้พี่ได้ กับแก้มนะกับแก้มนะ
กับแก้มนะไม่ใช่กับข้าวนะ
กับแก้มได้ครับอันนี้กับแก้มเมนูที่
3 2ตอนนี้ที่เซตแล้วคือ2
อันนี้บอกนี้กับอ้อม
ตอนนี้แกงอ่อมไปรวมหม้อละ เริ่มบุด
ลิ้น
เดี๋ยวก็หมดอ่ะ เดี๋ยวจะแยกน้ำจิ้มต่อ
วันนี้ถ้าเกินเท่ากับ5เขาก็แย่งอยู่ เขาใหญ่แล้ว
สองคนนะ มีแมวหนึ่ง
ตอนนี้แกงออมเขาน่าจะอยู่ในขั้นตอนของเท่า แล้วละกันนี่ ผมนั่งรอมา2 ชั่วโมงหมดรอไปกับกึ่งโกมเมื่อ
คนเดียวนะ
หนังท่าแกงอ่อมได้2 ชั่วโมงแล้วครับ
คนเดียวนะ นี่คนเนี่ยกินไป2 แก้ว3 แก้วแล้วนะ
<laughs> เดี๋ยวจะไปจิ้มแกงอ่อมจิ้นงัวนอร์เวย์ว่าจะล้ำกันหน่อโอเค
มาดูหน้าตากันก่อนเด้อ
ดูพอดูพอดูพอดู น้ำลายไหลเลย โอเคเดี๋ยวมาจิ้มกันเนาะ อันนี้เมนูที่ 4ลิ้นงัว ดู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 ฮอนแหละ
ฮอนฮอนฮอน
อันนี้ลิ้นงัวนอร์เวย์มันจะอู้ภาษานอร์ทเนาะมันจะแบบอู้ภาษาเมียงนะ
ไอ้ยะ
<laughs> แล้วก็
บ่มีขาวบ่มีขาว
อยู่นี่ใช้ชีวิตได้ปกติเนาะ
บ่มีขาวบ่ได้เพราะมันคือขาว
เออน้องค้าแบบจะแลมนะ
มันไม่ใช่แรม
<laughs> ตะกี้ถ้าเกิดยิบอิดได้เอาเนื้อแกะมาได้กินมาได้คล้ายควางหมดเลย
แล้วเลยแต่นั่น นี่สุดเด็ดไง
เหมือนตัวไหนสุดเด็ด
นี่คือโคนลิ้น
แล้วถามว่าราคาแป้งก็ที่เขาคุยกันราคาเนาะบ่แปลงเลยครับราคาที่นี่บ่แปลงจิ้นบ่แปลงเลย
บอกแปลงเลย คุณซื้อของกินในราคาพันกว่าบาท
พันกว่าบาทเนี่ยคุณซื้อจิ้นได้3
แล้วก็
โล
คุณซื้อเหล้าซื้อเบียร์แป้งกว่านี้ก่อน
อันเนี้ยเนี่ยไอ้พันกว่าบาทนี่ได้อย่างคนไหนนะนี่ได้เมนูลิ้น ได้เมน
มาแต่มือเนูอะ
แกงอ่อม ได้เมนูซา ได้ผ้าจิ้นแต่ผ้าจิ้นนี่ซื้อมาเติมแต่น้อยเดียวแต่ว่าทั้งหมดเนี่ย ยังเหลือเห็นไหมเนี่ย
ไอ้แกงเขาที่ เนี่ย
เพื่อเขาใช่
ทาไว้คือเผื่อพักพวกวันผูก
เดี๋ยวพักพวกจะมาวันพรุ่งนี้อันนี้ลิ้นงามๆครับ เหมาะ
ของล้ำเอาไว้กินวันผูก
น้ำจิ้มป๊าด ไปเขาไปยอกกันยอกยอกยอกอ่ะจิ้ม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 ให้ผมพอได้
ยอกครับยอก เดี๋ยวกันก่อนผมตั้ง ขออนุญาตเนี่ย
เอาเลยครับ นี่เชฟเมืองแปร พี่กินก่อน
ไอ้เหี้ย
<laughs> เอออย่างนี้ น้ำเงี้ยว ป้า
นี่
หอย อันนี้ต่อจากคลิปตะวานะ ตะวาก็เข้าเมียงเหรอนี่วันนี้เป็นยังน้ำเงี้ยวเนาะ สบายอย่างอยู่ดีๆกัน
นี่ขนมเส้นขนมเส้น อันนี้ไปไทยเพราะนั่นนะ
เออเออเออสบาย นี่ขนมเส้นนะ
อันนี้ขนมเส้นเจ๊แกแนะนำ
โอ้ อ๋อร้านชิลีเลย
ใช่ ส่วนอันนั้นแต่เจ้าของบ้าน
เอออันนั้นประดับบ้านประดับบ้านของประดับบ้านนี่แคบหมูร้านชิลี
ประดับบ้าน ชิลี
วันนี้กับข้าวเมียงจัดเต็มเนาะ
อีกแล้วครับท่าน
อีกแล้วครับท่านเนี่ยเดินปุ๊ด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 โอ้บอกของเด้อ
ไปกำ